แต่มอไซค์ไม่มีหน้ากูเลย
ใช่ใช่
ไหนไอ้เหี้ยออฟอยู่ไหนวะ
เออเดี๋ยวขี่ไปรับ
อีออฟอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวขี่ไป นี่ไง mark เนี่ย
อ๋อใต้ตีน
ไอเบียร์มีรถไหมนะไอเบียร์
มี
ต้องรับใครไปเลยเออก็ถึงได้
กูฟาร์มด้านหน้านะ
ไม่มีคน ไม่มีคนไปใช่ไหม
เหมือนไม่มีสกรูก็ไม่มีจิ้มสกรูได้เลย
ได้
สกรู
นี่
กูจิ้มสกรูเอง
เลยใช่ไหม
ดูวง
โอ้ไอ้เหี้ยตรงนี้แม่งก็กลางวงเลยตรงกู mark ตอนแรกก็กลางวงเลยไอ้เหี้ย
สวยสวย
เข้าสกรูเลยนะ
สวย เออมึงเข้าสกรูไปคนเดียวเลยฟาร์มชัวร์
เขาต้องคุยคนเดียวเลยถ้าไม่มีคนลงฟาร์มฟรีไปเลย
ตรงนี้มีมอไซค์
อันนี้กูน่าจะได้เล่นปืนทองหมดเลย
เลิกกันเลยเฮียไอ้พวกปืนเขียวเนี่ยเลิกกูเลย
ปืนทองน่าจะเล่นกูตอนนี้กูเล่น AK ไอ้เหี้ย เบอร์ริวว่าจะพอก่อนนะ โอ้เสียงรถไอ้เหี้ยเบียร์ไอ้เหี้ยกู ตกใจเกือบนี่ละ เกือบหันถามว่าใครละ ปัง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 
ห้องนี้ไงเกอร์
มีเหรอ
อืม
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูวิ่งผ่านได้ไงวะ
ขอโทษเฮ้ยเจอแล้ว มีใครไม่ดำไหม
กู
ไปพร้อม
รับ
กูจะไปเล่นบ้านที่กู mark นะ
เดี๋ยวรอด้วยต้องรับกูไปด้วยดิ
รถเยอะแยะ
เรา
ออกมาไปกับกู
เอ้า เอางั้น
ขับเลยกูขับไม่ได้ มองไม่เห็นกระตุก
อีน็อกไปยังไงเนี่ยน็อก
ไหนนอกอ่ะ
น่ะมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอยู่ตรงเนี้ยขี่ไปตามทาง
ไปตรงไหน
ไปเอา
ไม่คุณต้องไปกับไอเบียร์เว้ย
กูขี้เกียจขับไอ้น็อกมึงอย่าอ้าง
เอาไหนโทษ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  จะพาตี
มึงอยู่ mark 2นะเดี๋ยวกูไป mark 3
ได้
มาสามติกูก็ได้บนเขาแล้ว
ไอ้กายไม่มาเล่นหรอวะ
เล่ามั้ง
กลัวจมกับกองเราตอนนี้ มาลาน้ำแล้ว
ตอบโจทย์ ตอบโจทย์ที่อ่ะ
ระวังคนด้วยนะระวังคนด้วยนะ
ใช้คมเลย
คุณสี่
ก็หก
หาได้แค่เนี้ยมึงเอาไงอ่ะ
ก็ถ้าหกก็จะแลกให้ไง
ผมมีคุณแปดนะ
ไม่ยาก มึงยิงคุณแปดไม่แม่น
ไม่เอากูเล่น
เอาคุณแปดมาคุณแปดมา
กูเล่นแค่คูณหกก็พอแล้ว
มีคุณอะไรให้กู
มีคุณหก
เออสวย
เอามาแลกกูกว่ามาเอามาแลกกูดีกว่ามา
ได้ ได้หี
<laughs> ไม่กูมีคูณ6ไอ้เหี้ยกูจะไปเอาคูณ8มัน
มันย้ายที่ยิงแล้วนะ
ก็ อยู่ตึก
มันยิงกันตรงนี้ละ
ได้
น่ะนี่มันน็อกอ่ะเห็นไหมน่ะ
โคตรน็อกนะ
แต่ขอฟรีของ
Microphone activated.
มันใช้
ไอ้น็อกน็อก
SLR ยิง
เฮ้ย
น็อก
ไอ้น็อกกูอะไอ้น็อกไปบ้านเหินกับกูไหม
ว่า
บ้านเหินไม่เอาไอ้เหี้ยมัน
น่าไป
ไม่เอาเหรอ
อยู่ขอบวง
ว่าตายว่ะว่าถ้าไปบ้านเถอะ
เนี่ยบ้านเหินอยู่นี่บ้านมาร์ค3เนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ mark สองกูเนี่ยกู mark ผิดไอ้สัส
เนี่ยสองหลังเนี่ยตอนแรกที่กูจะอยากลงแล้วเล่นเว้ย
มี น่าจะมีคนเพื่อนเพราะว่า
ใช่มันมีอยู่แล้วเนี่ยสองหลังเนี่ย
มีคนลง
ถ้าสุดจริงๆนะ
บ้านเนินเขาเนี่ยเหรอ
ฟังกูนะถ้าสุดจริงๆอะ ถ้าวงบีบหนีพวกมึงแล้วหนีกูอะ มีรถอะ กูไม่ แล้วค่อยรับหลังอะยังไงบ้านพวกมึงน่าจะมีคนมาทิ่ม ออฟไปลงกับเพื่อนเลยได้ไหมเอามอเตอร์ไซค์ไปลงกับเพื่อนเลย
เฮ้ย
บ้านนั้นน่ะยิงบ้านมาร์คสี่ยิง
ยากยาก
ตรงนี้มองไม่ค่อยเห็นหลุมว่ะ
บ้านตาบอยมีนะบ้านตาบอยอาจจะชนบ้านเนี่ยบ้านไอออฟเนี่ย ไปออกไปเลยออกไปก่อนเลยออกไปก่อนเลยไปก่อนเลย ไปเลยไปเลย
เฮ้ยมีคนตรงนี้โล่งๆ3ตัวไอ้น็อก
ยิง
ไหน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 
ทิศเอ็นทิศเอ็นไม่เห็นกู โดน1 2 3เหี้ยไม่น็อกไอ้สัตว์เอ้
น็อกดิ
เหี้ยแม่ง
ย
น็อกดิ
เข้าคอพอดี ไอเบียร์หลังว่าหลังเราฟรีเบียร์
เสียง buggy เสียง buggy
กำลังขับมาทางเราไอเบียร์
เสียงบักกี้มา
จอดหน้าเรา
มาแล้วมาแล้ว
น็อกน็อก
เจ็บเจ็บ
ระเบิดกูนี่เสียงระเบิดกู
กระตุกชิบหาย
ตรงเอาของก่อนนะกูไม่มีของ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เฮ้ยบ้านนี้ยิง
ใช่ใช่ใช่มีคนไง
บ้านนี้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 ยิง
เฮ้ยเจอคนตรงนี้เว้ย
โอ้ยเฮียนี่ก็
ตรงสโมกนะตรงสโมกนะ
ตรงนี้ตรงนี้มักเหลืองกูสองตัว
เฮ้ยเข้าหัวนัดนึง
ต๊อบตรงมึงถ้าโดนชนบอกนะกูจะหันกลับไปช่วย
เฮ้ยดูบ้านคนนึง เฮ้ยดูบ้านเราด้วยเผื่อมีคนเข้า
ได้แล้ว นัดหนึ่งเต็ม
มอไซค์บ้านบอย บ้านตาบอย เฮ้ยโฟกัสหน่อยตรงนี้วิ่งฟรี
ดีฟรี
โดน
นะ
อีก ห้องน้ำ
สี่ตัวนะสี่ตัวกูเห็นสี่ตัวในห้องน้ำมี
ไปยิงไปกูต้องดูทางอื่น เราเปิดอยู่
หมด
หมดที่นี้หมด
อันนี้ใช่ตี้ที่กูยิงตกรถไหมคนละตี้เหรอ
ไม่คนละตี้
เกอร์
เฮ้ย
ไอ้ตี้ตกรถไปไหน
มีตัว
เฮ้ยมีคนนึงมีคนนึงมีคนนึงมีคน
เห็น
โดนหัวโดนหัว โดนโดนโดน
สวยตายเฮ้ยเช็คหลังดีๆเช็คหลังดีๆ
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งหน้ารั้วอีกตัวหนึ่งรั้วมาร์คกูรั้วมาเหลือง แล้วอุ้ยปัก
อุ้ยไอสัตว์
โดน
หนึ่งนัด
น็อกตายเลย
ตายตายตาย
ที่หมดที่
เฮ้ยเช็ครั้วหลังเราดีๆ
ใช่ใช่หนึ่งนัดไอ้เหี้ย มี
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
ก็ตีที่เรายิงไงออฟ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเออ
เออน่าจะสี่ตัวระวัง
ใช่ใช่ ตรงนั้นน่ะเรารู้อยู่แล้วเราต้องดูซ้ายซ้ายยิงฟรีเพื่อนแต่ว่า
กำลังดูอยู่นู่น
เห็นละ
กูเห็นแล้วกูเห็นยิงเอ้ยมันไกลเกินไปเล่นใกล้ก่อนเดี๋ยวมันขึ้นมาตบ
ใช่เขาไกลๆอ่ะ
อุ้ยเหี้ยเอ้ย ใส่หมวกสามนะในห้องน้ำอ่ะ
ฝั่งซ้าย
ห้องน้ำมีนะ
ไม่เป็นไร เราได้เปรียบเลยถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยถ้ามันไม่ดันเราอะ
มีหมวกสามตัวหนึ่ง
ถ้าเราไม่น็อกอะเราได้เปรียบมุมตรงเนี้ย
กูอยากเก็บ
รอดูวง
กูอยากเก็บตรงเนี้ยเนี่ยกูอยากเก็บตรงเนี้ยกูอยากเก็บ
เราเล่นรอดูวงก่อนเราเล่นรอดูวงก่อน
mark เนี่ย mark 3เนี่ย
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น
mark สามมายิงกูมาเมื่อกี้
ใช่ไม่ถ้าเก็บ mark 3ได้ จะเล่นอ้อมอย่างนี้ได้เว้ย
นี่กูเจาะยางรถนะ
เออจอดไปเลย
นัดหนึ่งฝั่งเขาฝั่งนู้น ไอดี
เออมึงเอากันยังวะ
ไอ้เหี้ยหัวก็ลั่นกู
โฟกัสไปโฟกัสไปกูดูซ้าย
เจ็บเจ็บเจ็บข้างบนเพดานบนดาดฟ้าเจ็บ
เพดานเสยไปไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยโล่งๆเลย ต้นไม้นี้โล่งมากเลย
ไม้ airdrop ต้นไม้ airdrop
ใช่ต้นไม้ไอ้ดอกมันโล่งมากเลยยิงได้ไหม
อยู่หนึ่งนัด
เหี้ยวงมึงดูวงดิ
คงไปหาไอ้ดอกเหรอ
ตายเลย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 
เออตายเลย
ถ้าเราขี่รถย้อนกลับได้ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่คิดเหมือนกัน
แป๊บนึงนะหนึ่งดูก่อนนะขี่รถย้อนกลับได้ขี่รถย้อนกลับได้ตอนนี้
อีน้องน้องน้องมองหัว mark สุดท้ายกราฟให้หน่อย เป็นเนินเล่นได้ไหม
เดี๋ยว
เฉียเอ้ยระเบิด
ท้าย
ถ้าสวยสุดน่าจะตรงหินนะหินที่ข้างๆห้อง
เป็นยังไงวะ มันโล่ง
ข้างๆป้ายรถเมล์
ไอ้บ้านเนี่ยจะเห็นเราโล่งนะถ้าเราขับรถไป
มันต้องตั้งเขาเรียกอะไรมันต้องออกเหมือนกันเพื่อน
ไปดิรอแย่ละ
เฮ้ยมีคนชี้หน้ากูหน้ากู
เอาดิเอาดิ
รออยู่รออยู่
มึงเนียนจับรถคนหนึ่งได้ไหมมึงเนียนจับรถคนหนึ่งได้ไหม
ต้องขึ้นต้องไปเดี๋ยวกูปูสโมก
จับรถจับ รถไปเลยคนหนึ่งไอ้เบียร์
เฮ้ยมาแล้วหลังกู
รถไปเอาออฟรถไปเลย
ชุบหน่อยชุบหน่อย
เหี้ยวงว่ะทันเหรอ
ไม่ให้มันแต้มไม่ให้มันได้แต้ม ชุบให้กูขึ้นพอ
เอา
เฮ้ยเดินตีหน้าเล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 ย
กูจะตาย
ขวาเข้าไอ้ออฟ
ขวาเข้าขวาเข้าขวาเข้า
เดินตีหน้าเลยเดินตีหน้าเลยไม่ต้องสนละ
ต้องปั๊มยากูต้องปั๊มยา
ปั๊มเลยเพื่อนไป
ขวาเจ็บขวาเจ็บใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้เจ็บ
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยนิดเดียว
ตายตายตาย
โทษทีว่ะเบียร์ไอ้เหี้ย
ไอ้ออฟหมด
ว่าแล้วแม่งปรับแม่งชุบไม่ทัน
เล่นเลยเล่นเลย ไม่กูตรงกูอะแค่ไม่อยากให้มันได้แต้มเฉยๆเว้ย
ไอเบียร์ขับรถเข้ามาไอเบียร์โอ้โหเรียบร้อย
ขับไปเหี้ยแล้ว
ไอเบียร์น็อก
เห็นกูคานไหมเนี่ย
ไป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 
ไอออฟนิ่งไปออฟนิ่งไปออฟนิ่งไป smoke ไปข้างหน้า smoke ไปข้างหน้าได้ไหม เนี่ย mark 3กูเล่นได้ mark 3กูเล่นได้เนี่ยไปหินนะไปหิน mark ขวาเออ วิ่งเลยวิ่งเลยพอเก็บ smoke ไว้เก็บ smoke ไว้
เดี๋ยว
เฮ้ยขวาเรามีคนเออซ้ายมีคนไหมซ้ายตรงไอ้น็อกอะ
ไม่เล่นซ้ายอ่ะ เออ
อะไรน็อก
ซ้ายตรงไอ้น็อกสวยกว่านะถ้าไม่มีคนอะ
ซ้ายกูสวยกว่าเยอะเลย
ใต้ตรงนี้มัน
มีห้องน้ำมีห้องน้ำ
ถ้าขวาจะเล่นได้แค่เฟสเดียวเว้ย
ก็ได้
ถ้าซ้ายเล่นได้หลายเฟสไม่รู้ว่าจะเล่นต่อได้ไหมนะ
โอเคโอเค
แต่มึงระวังแค่ตรง mark กูอะไอ้เหี้ยที่เราเห็นตอนแรกอะ
เฮียเอ้ยตอนแรกกูจะเปิดมันแต่แรกเลยเว้ยที่มันจะวิ่งมาชิดอ่ะกูว่าโอ้เฮียเล่นช้าเอง
ที่กูน่าจะปล่อยกูคิดอยู่นะคิดไม่ทัน
ไปนอน
เฮ้ย
จะทำไม่ทัน
กระสุนเขียวกูหมด
แล้ว
ไอ้เฮีย
ไอ้น็อกมีไหม
กูไม่ มีสักลูก
กูมี 20ไอ้สัส
ไม่ทันไม่ทันต้องออกว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย อยู่ในห้องน้ำ
3-2 ป่ะนี่
ห้องน้ำ
นอนเลยนอนเลยนอนเลย นอนรอเลย
เดี๋ยวขอดูวงเป็นไปกัน
ความเป็นไปได้คือบีบลงล่าง มาร์ค 3
ไม่รู้อะถ้าวงฉีกไปฝั่งนู้นกูจะวิ่งข้ามถนนไปแล้วกูจะเดินอ้อม
ล่าสุด
ทางสีส้มไป
เอาตรงไหมล่าสุดกูเห็นอยู่ขอบนี้ตัวหนึ่ง ไม่รู้ตายยังไอออฟหินหน้าหินหน้าหินหน้า หินซ้ายหินซ้ายมือเออนั่นแหละไม่หินขวาไปนอนเออหินนั่นแหละหินนั่นแหละ
เพิ่งยิงนะเป็นไปได้
ทีเนี้ย
เออไปนอนไปวิ่งเล่นอยู่ตรงนั้นเลย
วงมาวงมา
เฮ้ย3 2 2 2 2
เฮ้ยแต่เนิ นนี้เล่นดีนะเนี่ยเนินเนี้ย
ได้
เล่นดีเฮียแต่กระสุนกูไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยว
ถ้าไม่มีคนอ่ะเนี่ยเนี่ยตรงที่ออฟ
ห้องน้ำก็ไม่อยู่
กูว่า
ส่องอยู่เนี่ย
2
แถว
เนี่ย
2 2
นี้ว่ะ
ใช่
2
กูว่าแถวนี้
ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอยู่ซ้ายกูซ้ายกูมี
ว่ะมี
ซ้าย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 ยิงฟรีน็อกน็อกรอน็อกรอน็อกรอข้ามถนนน็อกรอข้ามถนนปืนกลดีกว่า
นี่ รอ กูไม่รีบกูไม่รีบ โอ้โหบาเรล
ขยับได้ไหมมันปูสโมกอ่ะไอออฟออฟออฟห้องน้ำวิ่งไป mark 4อ่ะ ค่อยๆวิ่งไปออฟ
เนินมันน่าจะเล่นได้อะเนิน
ออฟออฟวิ่งไปห้องน้ำหน่อยออฟเออถือปืนกลเลย
เออเนี่ยเนินเนี่ย
เปลี่ยนแม็กไอออฟเปลี่ยนแม็ก
เหี้ย 30-40 นัดสุดท้าย
เล่นหลังห้องน้ำเล่นหลังห้องน้ำ
เอามึงว่ามีคนในห้องน้ำไหม
สวยเออ ไม่มี
ไม่รู้
ไม่แน่ไม่ชัวร์
อาจจะเจอกันพอดี
เอาไหม
มึงมีระเบิดไหมเช็คห้องน้ำดิเช็คห้องน้ำดิ
ไม่มี
วาย
ถุย
เฮ้ย2 ตัว 2 2 2 2
เฮ้ยสองคนฝั่งนู้น เฮ้ย
เฮ้ยมึงโล่งไปมึงโล่งไป
กูมีสไนด์กู
น็อกลงไปตัวขวาขวามันอยู่ต้นไม้ขวา
เอดับเลย
ความหวังอยู่ที่
เอดับด้วย เฮ้ยมึงสโมกชุบไอ้น็อกได้อะ
เออ
smoke ไปเลย
สโมก
smoke เยอะๆเลย
ให้มันเดินตามทางมา
มกก่อนกูไม่อยากเพื่อน
2-2ว่ะ
เรียบร้อย
ทัน
อย่าลงเหมือนคิดได้ว่าต้อง
เปลี่ยนเป็น full auto ก่อนเปลี่ยนเป็น
เก็บจะเก็บจะเก็บ
full auto ก่อน เปลี่ยน full auto ก่อน
โอ้ยออฟเก็บไม่ได้
เก็บไม่ได้เพื่อน
กูอยากเก็บกระสุน
เก็บดิ
ออฟลองเข้าไปในห้องน้ำดิเผื่อมีของ
ไม่มันปืนทองมันปืนทองหมดเลย
เอาเหรอ
เออ
เว้ย
นี่ไงมีศพอยู่ มึงไม่เข้าไปข้างในให้สุดอ่ะไอ้เหี้ยมึงก็เข้าไปข้างในให้สุดดิ
ตูดโผล่ตูดโผล่เปล่าตูดโผล่เปล่า
สโมกอีกเออ
มันน่าจะไต่ขวามาแหละกูว่า
ไม่น่าวิ่งมาเลยกูน่าจะเก็บของ
ไอสัตว์เลย
ไต่ขวามาจริงด้วย
เก็บมึงดีแล้ว